ช่วงแง่งๆของกำปั้นเนี่ยค่ะ เราผลักหรือเราดันไขมันออกไปนะคะ ไม่ให้มันมาอยู่ที่เหนียงใต้คางเรานะคะท่านี้บางคนทำเนี่ยจะรู้สึกมันดังกึกกึกกึกเลยค่ะ ใช่ครูเกตเวลาคือทุกโปรจิ๊บจะทำประมาณสามวันครั้งนะคะท่านี้เพราะหนึ่งพอเราอายุมากขึ้นแล้วเรามีน้ำหนักตัวโปรจิ๊บเนี่ยคือจะ ขึ้นมาเป็นสิบโลอะค่ะมันมันจะมีเหนียงใต้คางเนี้ยเยอะมากนะคะเวลาเราทำท่ากำจัดเหนียงโดยที่เราไม่ต้องไปฉีดสลายโบก็คือเราใช้มือเรากับครีมเนี่ยค่ะครีมเนี่ยขอให้มันมีประสิทธิภาพนะคะยังไงมันก็ประหยัดกว่าแล้วมันก็ถูกกว่าโบอยู่แล้วนะคะ ถูกกว่าการที่เราไปฉีดอยู่แล้วถ้าใครเป็นสายประหยัดนะคะคือไม่อยากจะเสี่ยงการการที่ไปทำแบบนั้นไม่ไม่ใช่ว่าโปรจิก็ไม่ได้ไปแอนตี้อะไรเขานะคะคือมันเป็นทางเลือกอะค่ะถ้าใครชอบสายธรรมชาติเราก็มาใช้เทคนิควิธีธรรมชาตินะคะอย่างโปรจิ๊บนี่ก็คือไม่ต้องไปเสียเงินไม่ต้องไปจ่ายแพงเลยแค่เรามีครีมกับมือเราค่ะ เรามีครีมกับมือเรา เห็นไหมคะก็คือหน้าคือกรอบหน้ามันก็ชัดขึ้นเห็นไหมมันไล่มันไล่ดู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 ตรงนี้ดูเนื้อตรงนี้เห็นไหมคะมันยังดูหย่อนหย่อนอยู่แต่พอฝั่งที่เราทำเห็นไหมมันลิฟเห็นไหมคะดูตรงเนี้ยดูเนื้อตรงเนี้ยคือมันลิฟขึ้นเห็นไหมคะ แล้วตรงกรอบหน้าตรงเนี้ยมันก็จะดูชัดขึ้นด้วยนะมันจะมีท่าเก็บ กรอบหน้ายกกระชับตัวเนี้ยค่ะเอานิ้วโป้งเราสอดลงไปใต้คางเอานิ้วชี้เราวางแล้วเรารีดขึ้นแบบนี้เลย